เฮานะ คันมันมีรถมาเฮาค่อยว่ากันหนึ่งสอง
อันนี้คือแม่น้ำโขงอันนั้นคือฝั่งลาวค่ะ ฝั่งลาว ส่วนอันนี้คือฝั่งไทย แม่น้ำโขงตอนนี้น้ำลงเราสามารถเดินข้ามไปไม่ต้องพายเรือ <laughs>
ย่างข้ามก็ได้ไปถึงย่างข้ามก็ได้
เออ อุ้ยตรงนี้ถ้าหญ้าสีเหลืองขึ้น
ไปที่หอยพี่น้อง
พี่น้อง โอ้ยเบิ่งน้ำใสดีอีหลีเป็นดินทราย เอาดินทรายไปปลูกกูดบ่
ก็น้ำแม่น้ำ
มื้อนี้สรุปว่า สรุปว่าพวกเราไปทำอะไรกันวันเนี้ย
วันนี้ไปตามที่ตกบ่อย ไปตรงไหนเจอตรงไหนก็ไปตรงนั้น
เออ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งพี่น้องมื้อเนี่ย
ก็ไม่บ่อย
เออ ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งพะนะ <laughs> จอดทุกที่ที่มีให้จอด พี่น้องบรรยากาศเบิ่งจ้า บรรยากาศรอบๆ วันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าสวยงามมาก แถวนี้เป็นอันส่วนมากแถวนี้ก็คือเป็นฟาร์มเนาะพี่น้องเบิ่งภูเขางามงามฟาร์ม สาวสีภูสิพาย่างไปชายหาดอีกจุดหนึ่งตรงนี้เวลา summer คนมาหลายหลายจ้ะชายหาดตรงนี้ สิพาย่างไปชายหาดเนาะจ้ะเนาะแต่ตอนนี้คนยังบ่มาหลายดอกพี่น้องมันยังหนาวอยู่ ดูกันว่าจะไปจอดที่ไหนบ้างจ้ะ เริ่มแรกพากันมากะจอดซื้ออาหารไทยไปกินในป่าเนาะจ้ะพี่น้องกินข้าวซื้อร้าน ร้านนั่นวองขายของเนาะจ้ะเนาะบ้านรถรถขายของอะนะจ้ะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะ แล้วก็ไปเก็บผักกูดมาหลังจากเก็บผักกูดเราก็จะมาแวะชายหาดเป็นอย่าง <laughs> อะไรนะตดปุดเออไอ้ไอ้
ตบหัว
พี่น้องห้องเอิ้นไซเอ็นพี่น้องฟังลาวได้เร็วนั่นน่ะ
โอ้ยเฮ็ดหยัง
เออ
ทางพี่เด้อ
มามาขามมาเนี่ยน้ำกำลังลงขามมา มัน
เป็นศิลปะด้วยนะ
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดอกหญ้าเนาะดอกหญ้าก็งามเลยจ้ะดู summer ถ้ามันเรืองทั้งป่านี่ก็จะงามเลยพี่น้องเอ้ยแล้วไปเบิ่งกันตอนถึงชายหาดอีกเที่ยนึงนะจ๊ะ ทะเลชายหาดป้าดพี่น้องเข้าเจ้าบ่หนาวสิเข้าเจ้าลุยลงไปในน้ำเนี่ย
เจ้ามีเสื้อเนี่ย
เออขนาดยืนอยู่นี่ยังหนาวโอ้ยหนาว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 เขาเอิ้นอีหยัง windsurf ติบ่แม่นเขาเอิ้นอีหยังเอิ้นอีหยังว่าลืมอันแนวสิแหม
ว่าอย่างสักอย่าง
บ่โอ้ยหนาวพี่น้องจ๋า
พูด
อุ้ยต้องมา summer จะสวย
นั่นไงแถวแถวไอ้ผักผักโขมน่ะเห็นไหม
เออเป็นต้นไหนพี่บ่เคยเห็น
แต่ลมแรงอ่ะ
ลมแฮงพัดแค่นี้ละหนาวอู้
ดูมันเจ้าเล่นอ่ะ
ก็ตายหนาวแทนซ้ายงามอีหลีพี่น้องพูดอะเอาซ้ายให้แน่จ้าเสี่ยวกลับไปปลูกมะกรูด <laughs>
โอ้ยพูดแรงเนาะ
โอ้ยเสียงคลื่นเหมือนอยู่จอมเทียนไหม
โอ้
เหมือนอยู่อันชะอำเนี่ยคลื่นทะเลชายหาดของแท้เนี่ยเสียงเสียอันนี้เขาเรียกอะไรต้นฟันสิงโตใช่ไหม
โอ้โหโลกกันทอน
ภาษานอตเรียกว่าอะไรนะ
โลกกันทอน
โรวะทอน
จะทอนทอนเขียวนั่น
อืม โรวะทอน อันต้นฟันสิงโตอันเป็นยาได้กินได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วเอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งน้ำได้พี่
เออ เอาดอก เอากลีบดอกไปทำน้ำผึ้ง
เอาไปทำชาด้วย
ทำชา
ก็เลยเขาสิเก็บไปเฮ็ดชาเป็นหยังล่ะก็เขาเก็บบ่
อ่าพี่น้อง เก็บได้
โอ้สวยเนาะเมื่อที่แล้วหนูไปเก็บกับเย็นตัว
เออ เขาบอกว่าเก็บ เก็บใบไปแกงเป็นผักขี้เหล็กน่ะ
ใช่
นี่พี่น้อง
ต้นฟันสิงโต
ฟันสิงโตเนาะพี่น้องตรง ตรงดอกมันนี่ก็ไปเฮ็ดน้ำชา แกะตากเฮ็ดน้ำชาได้แล้วก็เฮ็ดเขาเจ้าไปเฮ็ดเป็นน้ำผึ้งด้วย แล้วก็ส่วนใบมันเนี่ยพี่น้องตรงนี้ นี่
ดอกฟันสิงโต
เขาเก็บไปแกงเป็นผักขี้เหล็กแต่สาวชมพู่ยังไม่เคยลองดอกจ้ะ
สวย เลย
รากมันก็ยังเอาไปต้มกินได้จ้ะ
จ้ะเป็นยาสมุนไพรของฝรั่ง
ต้นฟันสิงโตเหลืองทั้งทุ่งเลยจ้ะ เหลืองทั้งทุ่งข้างทางจ้ะ ไทยพี่น้องข่อยพากันมาเฮ็ดอีหยังบุเนี่ยจ้ะ